สวัสดีครับ อยู่กับผมโยนะจ๊ะนะครับ ตั้งแต่คลิปนี้ไปนะครับ ขอตั้งกระดานตามมาตรฐานตลอดนะครับ นั่นก็คือสีขาวอยู่ฝั่งกล้องเสมอนะครับ และสำหรับในกระดานนี้นะครับผมผู้เล่น POK ฝั่งสีขาวแต้มคะแนน 1,528 พบกับฝั่งสีแดงครับผมแต้มคะแนน 1,576 ครับ โดยในกระดานนี้นะครับ ผู้เล่นฝั่งสีขาวใช้ม้าเทียม ผู้เล่นฝั่งสีแดงใช้ม้าโยงขวาครับ สีขาวครับผมจึงทำการทิ่มเบี้ยเป็นเบี้ยคู่ครับ ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยเข้ามารับ สีขาวขยายม้าออกไปครับ ส่วนสีแดงเอาโคนเข้ามารับ สีขาวทำการขยายโคนออกปีกซ้าย ส่วนสีแดงขยับขุนเชื่อมเรือ สีขาวก็ขยับขุนเช่นกันครับ จากนั้นสีแดงเอาเรือกดขุน สีขาวจึงขยับหลบไปทางซ้ายครับ และสีแดงทิ่มเบี้ยคู่ริม สีขาวก็ทิ่มเบี้ยคู่ริมด้วยเช่นกัน แต่ตานี้ครับฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยมาฝังไว้ไล่ม้าได้ ม้าขาวครับผมถอยกลับมาเป็นม้าเทียม สีแดงจึงใช้เบี้ยกินเบี้ยที่อยู่หน้าโคนครับ สีขาวนะครับใช้โคนกิน สีแดงจึงเอาเม็ดมาแลกครับ สีขาวไม่แลกถอยโคนหนีกลับมา สีแดงจึงทำการกินเบี้ยที่กลางกระดานครับ ส่วนสีขาวใช้เบี้ยกินตอบกลับไปรักษาทรงเบี้ย ฝั่งสีแดงครับขยายม้ามาริมกระดานทางปีกซ้าย คราวนี้เป็นทีของสีขาวเดินเม็ดไปต่อเม็ด ฝั่งสีแดงไม่ยอมกินครับ ขยับโคนผูกเม็ด สีขาวจึงเอาโคนเข้าไปอีกตัวครับ ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยลงมา สีขาวทิ่มเบี้ยไล่โคนครับ สีแดงจึงขยับโคนขึ้นมาครับ ตานี้ฝั่งสีขาวใช้เม็ดแลกเม็ด ผู้เล่นฝั่งสีแดงครับผมใช้เบี้ยกินกลับเข้ามา จากนั้นสีขาวทิ่มเบี้ยริม สีแดงครับดันโคนลงมาหน้าเบี้ย สีขาวจึงขยับขุนหลบครับ ฝั่งสีแดงทำเรือคู่ สีขาวขยับม้ามาฝั่งซ้ายครับ ส่วนผู้เล่นฝั่งสีแดงก็เอาม้าลงมาจับโคน สีขาวก็ใช้ม้ากินโคนเข้าไปผูกนะครับ แต่ม้าสีแดงก็กินกลับเข้ามาจับโคนทั้งซ้ายขวา สีขาวจึงถอยโคนตัวขวาที่ขาดหลบไป ฝั่งสีแดงครับผมจึงขยับเรือมายึดคลองไว้ สีขาวจึงเลือกที่จะเดินเบี้ยริมครับ และตานี้ครับสีแดงเดินม้ามาตีรุกครับ สีขาวใช้โคนกิน จากนั้นสีแดงครับปิดเกมรุกจนด้วยม้าตัวนี้ครับ